ค่ะ
ครับผมจากทาง Hitachi Energy นะครับวันนี้เราพูดถึงระบบ Grid Edge Solution นะครับ Grid Edge Solution คือเทคโนโลยีที่เรานำแบตเตอรี่ storage นะครับผมเข้ามารวมกับพลังงานทดแทนนะครับเพื่อทำให้ใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างที่เราทราบว่าพลังงานทดแทนเนี่ยยังมีความไม่มั่นคงอย่างหลายๆด้านนะครับผมก็คือจะมีผลกระทบทางด้านสภาพอากาศนะครับรวมถึงการใช้งานไฟฟ้าของผู้คนนะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นนะครับผมทาง Hitachi Energy เราก็เลยนำเทคโนโลยีแบตเตอรี่ storage นะครับมาผนวกรวมกัน ด้วยใช้ระบบที่เป็น Microgrid Controller นะครับบวกเข้าระบบ Energy Management System นะครับทำเป็นระบบขึ้นมานะครับเพื่อใช้งานพลังงานทดแทนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้ฟังก์ชันของตัว Battery Storage นะครับนำฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมาทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำ Peak Shaving นะครับผมทำ Renewable Integration นะครับทำฟังก์ชันการ Smoothing พลังงานนะครับผมหรือแม้แต่การเก็บพลังงานไว้ใช้ในยามจำเป็นต่างๆนะครับไม่ว่าเป็น Backup Energy หรือ Spinning Reserve เป็นต้นนะครับ ซึ่งเคสที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับเราก็พยายามจะทำในหลายพื้นที่ยกเช่นเกาะที่เป็นพื้นที่ห่างไกลยกตัวอย่างเช่นเกาะที่เป็นปอร์โตซันโตนะครับที่เป็นเกาะทางตอนใต้ของประเทศโปรตุเกสที่จะใช้พลังงานทดแทนนะครับ100%ในอนาคตนะครับผมโดยที่เราพยายามใช้พลังงานจาก solar และ wind farm เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ storage เป็นตัวกลาง นอกจากนี้ก็ยังมีการทดลองนะครับในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการทำ V2G หรือ Vehicle to Grid นะครับซึ่งใช้รถยนต์ EV นะครับมาเป็นแบตเตอรี่ storage หรือการใช้ทำการทดลองร่วมกับทางเรโนนะครับผมในการใช้ Second Life Battery นะครับมาผนวกรวมเข้าระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนี่ก็คือหนทางในอนาคตของประเทศเรานะครับผม ขอบคุณมากครับ